รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ของอำเภอสังขละบุรี โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน กิจกรรมถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรให้กับครูนักเรียนและผู้ปกครอง สถานที่ดำเนินการ 1. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสหธนาคารกรุงเทพ 2. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเรดาร์ 3. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุนทรเวช 4. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทิไลป้า 5. ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาค โดยมีกิจกรรมดังนี้ การประเมินความรู้ก่อนเริ่มอบรม
ข้อที่ 7 เหรอ การตอนกิ่ง เรียกไอ้กระไหลโนไว้ช่วยนะ grafting นะ อโนโนไว้เลยนะ คือการขยายพันธุ์พืช โดยใช้กิ่งก้านหรือราก
การบรรยายและฝึกปฏิบัติ เกี่ยวกับการแปรรูปถนอมอาหาร การทำอาหารปลาจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อลดต้นทุนการผลิต และการบรรยายฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืช เช่น การตอนกิ่ง เพื่อให้ครูนักเรียนและผู้ปกครองของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมีทักษะความรู้ด้านการเกษตร ได้รับความรู้ทางวิชาการและฝึกทักษะในหลักสูตรการขยายพันธุ์พืช และการแปรรูปถนอมอาหารจากผลผลิตทางการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ